สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของคุณณัฐ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่ยิปซีพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับก็มีคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 21 นะครับมกราคมจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นดวงชะตาครับของคนที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเปิดไพ่ครับพยากรณ์ดวงชะตากันนะครับว่าคนที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมนะครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ละคนนั้นเป็นตัวแทนนะครับของหนุ่มสาวชาวราศีกุมภ์นะครับในการเลือกไพ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะครับใน4เรื่องนะครับ4หัวข้อครับคือการงานนะครับการเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพ นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ราศีกุมภ์เนี่ยเป็นอะไรบ้างยังไงบ้างจะเฮงจะปังจะดังเรื่องอะไรไหมหรือว่ามีเหตุ อะไรที่ควรจะต้องระมัดระวังเอาไว้หรือเปล่าในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คุณณเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเลยนะครับสำหรับเรื่องของการงานนะครับชาวราศีกุมภ์ต้องตอบว่าการงานในช่วงนี้ตอบว่าเหนื่อยทีเดียว นะครับเหนื่อยทีเดียวตึงทีเดียวนะครับการงานมีความล่าช้านะ มีความล่าช้ามีความยืดเยื้อมีความยาวนานแล้วก็เป็นช่วงการงานที่ต้องอาจจะใช้ความ อดทนซะเยอะทีเดียวครับถ้าท่านใดที่เป็นพนักงานประจำอาจจะโดนกดดันก็ได้โดนกดดันจากยอดขายโดนกดดันจากสภาวะแวดล้อมหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับภายในองค์กร ภายในที่ทำงานก็ได้แต่ว่าถ้าท่านได้ทำอาชีพส่วนตัวแต่ว่ายังอึดอัดอยู่ทีเดียวนะครับแสดงว่ายอดขายหรือว่าตัวของธุรกิจตัวของกำไรยังมีปัญหาอยู่นะยังไม่ได้ดั่งใจยังต้องใช้ความอดทน ค่อนข้างเยอะทีเดียวในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในเดือนกรกฎาคมนี้เลยคราวนี้มาดูการงานแล้ว มาดูการเงินกันบ้างนะครับ เรื่องของการเงิน ถ้าการงานมันอะไรอ่ะเกิดความติดติดขัดขัดอยู่มากนะครับ การเงินตรงนี้ก็ต้องแต่ว่าอาจจะต้องมีระบบระเบียบเพิ่มเติมนะครับเพราะอยู่แล้วชาวราศีกุมภ์ยังครับยังมีการจับจ่าย ใช้สอยกับเรื่องส่วนตัวอยู่เหมือนกันเรื่องของความสวยความงามก็ได้นะครับเรื่องของทางเลือกต่างๆช่วงนี้นะครับอาจจะมีทางเลือกให้ต้องใช้เงินด้วยจะซื้อดีไหมจะต้องใช้อะไรก่อนอะไรหลังนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องจัดระเบียบจัดระบบกับเรื่องของการเงินให้ดีทีเดียวนะครับในช่วงนี้ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ถ้าช่วงนี้ มีระวังครับจะต้องมีเกณฑ์นะครับที่จะต้องมีปัญหานะครับมีความขัดแย้ง ในเรื่องของทัศนคติหรือว่าการพูดการจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันยังต้องใช้ความระมัดระวังอยู่เหมือนกันนะครับกับเรื่องของการเงินนะครับมาดูสุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพของคน ที่เกิดในราศีกุมนะตรงช่วงนี้เลยนะครับภาพรวมตอบว่าแข็งแรงดีอยู่นะแข็งแรงดีอยู่แต่นะครับยังต้องเตือนนะครับในเรื่องของนะครับในเรื่องของนะ โรคที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันนะก็คือไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงหรอกแต่ว่าช่วงอาจจะทำงานมากไปเนี้ยอาจจะเครียดมากไปหรือเปล่า หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรทำให้มันส่งผลกับสุขภาพ ก็ยังต้องระวังอยู่เช่นกันในช่วงนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับไม่ได้ร้ายแรงอะไรแต่ว่าอาจจะ มีเข้ามาให้รู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกรำคาญใจหรือว่ารู้สึกเป็นกังวลใจทั้งวันเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับคราวนี้เป็นเรื่องของความรักกันบ้างครับความรักของ ชาวราศีกุมนะครับเป็นความรักที่ต้องอดทนต้องต่อสู้อยู่เหมือนกันนะครับช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยหวานนะครับไม่รู้ว่าอาจจะเพราะมีเรื่องราวในชีวิตเยอะหรือเปล่าทำให้ต้องไปคิดไปจัดการไปทำไปจัดระบบอะไรพวกนี้นะทำให้ความหวานนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับอาจจะมีความหวานให้แก่กันน้อยลงก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้านะครับถ้าท่านที่ยังโสดอยู่ ตรงนี้อาจจะว่าอาจยังต้องครองความเป็นโสดก่อนนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับอาจจะต้อง โดดเดี่ยวสักหน่อยนึงนะครับอาจจะเหงาๆไปก่อนในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมนะครับประจำเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับใคร คุณนั้นก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับในการทำคลิปดีๆมาให้ทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของครูณัฏฐ์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ